สวัสดีค่ะพี่พี่
สวัสดีค่ะ
ความฮอตของมาเบลนี้มันทะลุมากเลยลูกล่าสุดหลังจบคอนเสิร์ตเป็นไงบ้างคะคอนเสิร์ตใหญ่
happy ค่ะ มีความสุขมากค่ะ
อืม
ขอบคุณทุกคนที่มาหากันมากๆเลยค่ะ ขอบคุณพี่ๆสื่อด้วยค่ะ
เออ
เห็นว่าคอนเสิร์ตนี้เป็นการถ่ายภาพครอบครัวครั้งที่สองเลยใช่ไหม
น่าจะใช่ค่ะ ไม่ได้มีมานานแล้วค่ะ
มันเป็น moment ยังไงบ้างวันวันนั้นเออ
moment เป็นไงบ้างคะ
โอ้โฮตอนพูดก็ร้องไห้เลยค่ะ เพราะว่ามันเหมือนแบบมันมันขาดหายมานานแล้วกันแบบรูปภาพครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
แต่พอได้มาถ่ายแล้วก็
อืม
happy แล้วค่ะ
เราเราได้พูดคุยอะไรกับครอบครัวเราบ้าง
อืม
กับอะไรนะคะ
ในในวันในวันนั้นเราได้คุยอะไรกับครอบครัวเราบ้าง
เออ
จริงๆบอกตลอดเลยค่ะ โทรคุยกันว่าแบบเออคิดถึงนะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวกลับไปหาที่บ้าน
อา
เออแล้วทุกคนภูมิใจในใน
ทุกคน happy มาก
ในการแสดงของเราลูก
ใช่ค่ะ
มันเหมือนเป็นเออ
เขาบอก เขาบอกอะไรเราบ้าง
เขาบอกว่าไม่เห็นผิดเลยเล่นกีตาร์ถ้าไม่พูดก็
เออ
อา
ไม่รู้นะเนี่ยอะไรอย่างงี้
อา
เอ๊ะ
ให้กำลังใจ
แสดง
ใช่
เนาะอา
ว่าที่ผ่านมาเราก็บอกว่าไปแอบกังวลกับครอบครัวที่บ้านหรือลูกว่าแบบอาจกลัวกังวลแบบเออ
โอเคได้
ใช่ค่ะ คุยกับแม่ตลอดเลยว่ากีตาร์มันยากจังแม่เออมันแบบเหมือนหนูอะกังวลเพราะว่าเราเคยแต่
เออ
perform ใช่ไหมคะแบบร้องเต้นอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเรามาเล่นกีตาร์เราไม่เคยมาเล่นกีตาร์ต่อหน้าแบบสี่ห้าพันคนเราก็เลย
อืม
อ่า
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวแบบตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่ากระแสตอบ
ตอนนั้นตอนนั้นหนูนอยขนาดไหนพอลงมาแล้วมันไม่
นอย เหมือนมันเกิดเหตุการณ์สองเหตุการณ์ด้วยค่ะ
เออ
คือเล่นกีตาร์ผิดไปสองโน้ตแล้วก็จริงๆลิฟต์มันต้องลงไปข้างล่างแต่ว่าเหมือนเพลงต่อไปอ่ะหนูต้องขึ้นแล้วอะไรเงี้ยแล้วมันทำให้แบบขึ้นบล็อกไม่ทัน
อ่า อ๋อ พิมพ์บอกไม่ทัน
ไม่บอกไม่ทัน
ก็เลยตอนเปลี่ยนชุดก็เลย panic แบบ <groans>
ก็คือนิดเดียว
ใช่
แต่เราก็แบบแอบนอย
แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไป
จัดจัดการความรู้สึกยังไงเพราะว่ามันต้องไปต่ออะไรอย่างเงี้ยตอนนั้น
ใช่ ก็จริงๆมีพี่ๆช่างแต่งหน้าช่างสแบบพี่ๆสไตลิสต์ทุกคนรอบตัวแบบน่ารักมากๆค่ะ คอยแบบให้กำลังใจตลอด
เขา push up เรา
ใช่ แบบจับหน้าหนูไม่เป็นไรนะลูกแต่ว่า
เออ เพราะว่ายังไงเออ
แต่ว่าต้องร้องเพลงต่อไป
ร้องเพลงต่อไปเออ
เออ
อย่าร้องไห้
เออแต่
เออ
แต่แอบร้องไห้ไปแล้ว
ใช่ค่ะ
เออ
แต่ว่า
กับเพื่อนๆในแก๊งเป็นไงบ้างฮะพี่ซี่อะฮะ
โอ้พิกซี่ กอดกันตลอดค่ะตอนตอนที่ตอนที่ร้องไห้ที่แบบเล่นผิด
อ่า
อืม
ก็ไม่เป็นไร
ก็ไม่เป็นไร
อ่า
ทำดีแล้วไม่มีใครรู้เลย
เราแบบ
ด้วยด้วยกระแสตอบรับของการของ
อะไรอย่างเงี้ย
อยาก
คอนเสิร์ตใหญ่เราอ่ะมันดีมากทุก
ค่ะ
ใช
คนอยาก่ดูทุกแล้ว performance พวกหนูก็ดีมาก
ดีมาก
ขอบคุณค่ะ
อยากมีอีกอ่ะ
อยากมีค่ะ
เออ
เออ
พี่ๆไปไหมคะ
ไปค่ะ
ไปค่ะ
เออ
เดี๋ยวชวนไปนะคะแต่ว่า
ถ้ามีอีกเออ
จะถ้ามีอีกจะใหญ่กว่านี้ไหมคะ
เออ
อ่า
พี่โดมอยู่ไหนเนี่ย
เออ
ต้องคุยกับพี่โดมค่ะต้อง
ถาม ถามพี่โดมว่าจองจองอิมแพกไว้หรือยัง
จะหมดไหมอะคะ
หมด ลองดูสิลองดูก่อน
อุ้ย ลองดูก่อน
ไม่ลองไม่รู้ไง
เออ
โอเคโอ
เออ
มาเบลอ่า
เคเดี๋ยวว่ากันปีหน้านะคะพี่พี่
เอออ่ะ
แล้วแล้วช็
ปี
พูดแล้วนะ
อตที่ช็อตที่
ปีปีปี
ว่าปีหน้า
เหมือนต้องให้ออกซิเจนอันนั้น
ออกซิเจนนะคือเต้นเยอะค่ะ แล้วหายใจ
อ๋อ
แรงหมด
ไม่ทัน
เออ
ใช่
อุ้ยแต่หลายเหตุการณ์อยู่นะกับคอนเสิร์ตเราเนี่ย
ใช่
หนึ่งวันพันเหตุการณ์เมื่อวันนั้นอ่ะ
ใช่ค่ะ
วันวันนั้นอาการมันเป็นยังไงคือเหมือนต้องแบบว่าต้องเอาออกซิเจนมาช่วย
เพราะว่าเต้นหลายเพลงติดกันค่ะ แล้วมันมีเพลงที่ฮาร์ปด้วยแล้วก็ร้องสดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้แบบหายใจไม่ทัน
อ่า เออ เออ
ผ่านอ่า
อ่า
แล้วร่างกายค่อนข้างอ่อนแอค่ะช่วงนั้นแบบ
เออ
เพราะว่าซ้อมเยอะเหรอ
ใช่น้ำหนักลงเลยค่ะ
อืม
ช่วงคอนเสิร์ต
อ่า ลงไปกี่โลอ่ะ
ลงไปเยอะเลย
โลสองโลได้
แล้วตอนนี้ขึ้นมายังกลับ
เท่าเดิมแล้วค่ะ
กลับมาแล้วเออภูมิใจแต่ว่า
โอเค อ่า
พอพอมองกลับไปภูมิใจไหมเพราะที่มา
ประสบความมา
มาเป็นแบบ
เออเรามาไกลมาก
ไกลมาไกลม
ขวัญใจ T-Pop ขนา
มาไกลมาก
ากเออ
ดเนี้ย
จริงๆยังไม่คิดว่าพิกซี่ไปไกลขนาดไหนนะคะ เพราะว่ายังหนูไม่เคยรู้ว่าพิกซี่ไปถึงไหน
อ่า
แต่ว่าพวกหนูอะคุยกันตลอดว่า เออพวกเราเก่งมากๆเลยนะแล้วก็ยังอยากทำตรงนี้ยังอยากสนุกกับตรงนี้ยังอยากรักสิ่งนี้ต่อไปเรื่อยๆ
อืม
ไปด้วยกันด้วยอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
มันมีความฝันไหมว่าพิกซี่อยากจะให้ไปแตะตรงไหน
แบบ เออ เออแต่ระดับ
เออ
เคยคุยกันไหมว่าเฮ้ยเราอยากไปเวทีนี้อยากไปเวทีนี้เออ
ไหนลองไหนลองพูดออกมาสิลูก
อ่า
อยากไปไหน
พิกซี่อยากไปโคเชล่าค่ะ
อ่า
โอ้
ป้าว่าเราต้อง
มีลุ้นไหมคะ
มีลุ้นไหม
ไปเออมีลุ้นไหมเราต้องไปให้
ลูกเออ
ต้องต้องรอ
ถึงเนาะ
เอ่อ ต้องรอดูค่ะว่า
อืม
เออ
จะมีโอกาสหรือเปล่า
เออ
อ่าแสดงว่ามันเป็นเวทีที่ทุกคนคิดตรงกัน
ใช่ค่ะ ฝากผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านด้วยนะคะ
อ่า เออ
เออ
พิกซี่พร้อม เต็มที่ค่ะ
ไป
เออถ้าไปโคเชล่าจะไปร้องเพลงอะไร
ต้อง อุ้ยพี่อยากให้ร้องเพลงอะไรคะ
อ่าทุกเพลงของหนูอะลูกอ่า
เพลงเลย
จริงๆ อยากร้องเพลงทุกเพลงเลย
อ่า
เออแต่ละ
แค่ได้ไปก็ดีใจแล้วค่ะค่ะ
แต่ละ
แค่ได้เห็นบาเบลสะบัดผมก็เลิศแล้ว
เออ
แต่ล่าสุดมีคนจับจีนเรากับปอร์เช่
เออ
มีการส่งอืม
ค่ะ
ไหนพูดสิ
อืมกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันยังไง
อาการมันเป็นยังไงลูก
อ๋อ ตรงหัวใจใช่ไหม
เออ
หนูสารภาพตรงๆว่าหนูไม่เห็น
อ้าว
เพราะว่าเหมือนเหมือนแสงมันเข้าอย่างนี้เลยค่ะ
อ๋อใช่ใช่
แล้วแล้วแบบพี่เช่อยู่ข้างหลัง
อ๋อ
มันจะไม่เห็น
เออเออเออ
มากๆมาเห็นตอนที่แฟนคลับแท็กมาแล้วว่าแบบเออมีพี่เช่อยู่ แล้วก็
เออ
ปิดปากอยู่
อ่า
โอ้ยแต่ คู่เราก็คือมาแรงอยู่นะทุกคนแบบ
อ่า
เออ
ว่า cheer up
อ่า
เชียร์ support
แรงมาก
ชีชีดันดัน
เออ
อ่า
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากมาก
จริงแล้วมีคนมาช่วยพายเยอะมากเลยนะเนี่ย รู้ตัวใช่ไหม
รู้ตัวแหละเออ
<laughs> คุยได้
ค่ะ
คนคน cheer up เยอะๆอย่างนี้เขินไหมมาเบล
คุย
เขินนะคะ
เออ
เพราะว่าหนูไม่เคยมายืนตรงนี้แล้วก็มาสัมภาษณ์เรื่องที่ไม่ใช่วงเลยค่ะก็เลย
เออ เออ
เอ
เออ
อ
ก็
อ่ะอย่างเลยเป็นยังไงตอนนี้ความสัมพันธ์เรา
ก็
เอาเหรออย่างนั้นเลยเหรอ
ได้ยังไงมันได้ยังไงล่ะเออ
เออหลังจากจบคอนเสิร์ตก็มีการทักทายแล้วบางก็ไม่ได้เล็กมาส่วน
เออ
พูดคุย
ตัวอะไรอย่างเงี้ย
ยังไงลูก
อืม
มองแล้ว
เออเอ้ย
อ่ามองแล้วมองหาหาผู้ช่วยแล้วหาผู้ช่วยแล้ว
ติดเชอ
ยังไงล่ะ
คำคำถามคืออะไรนะคะคำถามคืออะไรนะคะ
แล้วหลังเออมีการ
ได้อัปเดตยังไงบ้างกับพี่เขา
direct ส่วนตัวมาไหมอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับพี่เช่ใช่ไหมคะก็พี่เช่
อืม
เหมือนจะสร้างกลุ่มค่ะพี่เช่น่ารักมากสร้างกลุ่มมีพิกซี่
สร้างกลุ่ม
เออ
มีหนูมีพิมามีอิงโกะเลยก่อนที่คอนเสิร์ตจะเริ่มค่ะ
อ่า
ก็แบบสู้ๆนะทุกคนอะไรอย่างนี้
เออ
แล้วก็เหมือนจบคอนเสิร์ตก็ทักมาให้กำลังใจค่ะว่าแบบเออเก่งมากก็ขอบคุณ
ทัก
อืม ส่วนตัว
ส่วนตัว
ตัว
ค่ะ
เออ
แต่ว่า ไม่มีอะไรนะคะทุกคนแบบเป็นพี่น้องกัน
เอาแล้วเหรอ
พี่น้องกัน
ที่ให้กำลังใจกัน
เออ นี่แม่แม่เตรียมเตรียมวิ่งเรือแล้วนะเนี่ย
เออไม่แม่แม่เตรียม
อ่าเรือเรือเรือ
เตรียม
ใจ
เรือเรือเตรียมวิ่งเลยนะ
สตาร์ทเรือแล้วนะเนี่ย
เดี๋ยวพี่เช่จะว่าหนูเอานะคะทุกคน
เออจริงๆ
เดี๋ยวพี่
เขาไม่ว่าหรอก
มันมันเออ
ได้คุยกันเรื่องกระแสอะไร
เออกระแสกระแสจิ้นไหมได้ได้คุยกันบ้างไหมกับ
กระแสจิ้นเราไหม
ได้คุยค่ะ
อ่าเขาว่าไงบ้าง
เหมือนเหมือนพี่เช่เคยทักมาว่าวันที่ยี่สิบแปด
เออ
หวยออกวันที่ยี่สิบแปดเดือนไหนสักเดือนแล้วหนู
ค่ะ
อ่า
อ่ะเพิ่งไปร่วมงานกันมา
ค่ะ
อ่า
เออ
แล้วแบบทุกทุกการร่วมงานของทุกครั้งเวลาพวกหนูพวกหนูเจอกันอ่ะจะเป็นวันที่ยี่สิบแปดทุกครั้งเลย
โอ้
อ่า
ก็เลยแบบเฮ้ยแปลก
เออ เอาละ
เออ
ๆเดี๋ยวรอบหน้าจะซื้อหวยละค่ะ
ยี่สิบแปด
วันนี้วันนี้ต้องมาแล้วยี่แปดสองแปด
วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ
วันนี้วันที่สิบเองลูก
เออสิบเอ็ดเออ
อ๋อ
สองแปดนะลูกนะ
เออ
ค่ะ
สองแปดสอง
สองแปดวันนี้สองแปด
สองแปดนะคะ
แปดแปดสอง
นะอ่า
เอา
อ่าแต่เรียกว่ามันก็เป็นความน่ารักน่ารักของแฟนๆเนา
ค่ะ
เออ
ะอ่าก็ปล่อยเขาจิ้นกันไป
เราก็จิ้นด้วยไหม
ค่ะ
เราจิ้นด้วยไหม
ในอนาคตจะมีโอกาสพัฒนาไหมคะ
ไม่ตอบเลย
ไป
มึงจะแทรก
เออ
มึงจะแทรกทำไม
เออมันจะได้กันไหม
พี่เฟิร์นช่วยหนูด้วยสิ
เอาอย่างนี้
เป็นพี่น้อง
อนุญาตอนุญาตให้พี่เขาเชียร์กันไปอย่างนี้ไหมลูก
เออ หนูยิ้มอย่างเดียวพี่ถามอะไรเดี๋ยวหนูยิ้มอย่างเดียว
โอ้ยิ้มอย่างเดียวหนูยิ้มอย่างเดียว
อ่า
อนุญาตอนุญาตให้พวกพี่เชียร์กันไปแบบ
เชียร์เชียร์กัน
เชียร์เออยันพี่ชิปพี่
นี้ไหมลูก
ก็ขอบคุณมากๆ
พี่ชีไหม
เออ
ขอบคุณพี่ๆที่ support ทุกๆผล
เออแค่นั้นแหละช่วยละ
อ่า
งานค่ะ ขอบคุณจริง
ก็ก็เรียกว่า มีคนรักอะเนาะเออ
ๆ ขอบคุณมากๆค่ะ
เออ
ช่วยน้องละโอเค
โอเค
โอเคขอบคุณครับมาพี่ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
เออ